ตอนที่เจ็ดชื่อตอนว่ามารไร้ลักษณ์เจ้าบ่าวเล่า เจ้าอย่าบังข้าสิ ข้าอยากจะเห็นรูปโฉมของเจ้าบ่าวบ้าง ชายหนุ่มร่างผอมสูงคนหนึ่งที่ออกมาชมความครึกครื้นตั้งแต่เช้า เอ่ยถามขึ้นมา เขาเป็นคนต่างเมือง ไม่เคยพบเจอหรือเห็นหน้าตากูปอเหวินมาก่อน จึงอยากรู้ว่าแม่ทัพใต้ผู้นี้มีหน้าตาอย่างไร ท่านผู้เฒ่าท่านหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเมืองหลวงมานาน เขาตั้งแผงลอยขายเครื่องประดับอยู่ในตลาดมามากกว่า สามสิบ ปี ผ่านเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงมานักต่อนัก จึงรู้ดีว่าสถานการณ์ในยามนี้มีความผิดปกติเกิดขึ้น และตนสมควรวางตัวเช่นใด ไม่เห็นคนกับไร้เจ้าบ่าวก็คือเรื่องเดียวกัน ตระกูลกู่ทุกรุ่นล้วนเป็นขุนนางผู้ภักดี และมีชื่อเสียงมานาน การที่เจ้าบ่าวไม่สามารถมาปรากฏตัวขึ้นมาได้ในวันนี้ เกรงว่าจะเป็นเรื่องร้ายมากกว่าเรื่องดีแน่นอน ดังนั้นผู้เฒ่าจึงได้จะถอนหายใจออกมา เจ้าอย่าถามอีกเลย หลังจากนั้นเขาก็ส่ายหน้าแล้วเดินจากไป ชายหนุ่มคนนั้นรอจนกระทั่งแน่ใจแล้วว่า วันนี้เขาคงไม่ได้เห็นหน้าเจ้าบ่าวแน่นอน เขาจึงตัดสินใจจากไปอีกคน ฮูหยินเฒ่ารู้สึกร้อนรนยิ่งนัก กระทั่งกุนซือประจำตัวของกูป๋อเหวินกระโดดลงมาจากหลังม้าแล้ว ชายหนุ่มก็รีบเดินเข้ามากระซิบความบางอย่างกับฮูหยินเฒ่าทันที ฮูหยินเฒ่าเบิกตากว้างด้วยความตกใจ นางตื่นตกใจกับข่าวที่เพิ่งจะได้รับก็จริง ทว่าในฐานะผู้อาวุโสของตระกูล นางก็ต้องสำรวมท่าทางเอาไว้ ไม่แสดงสีหน้าใดๆออกมา เอาล่ะ ข้าทราบแล้ว ข้ารู้ดีว่าสมควรทำอย่างไร เรื่องที่ต้องขายหน้า นางไม่ได้ติดใจนัก เพราะถึงอย่างไร นางก็เป็นเพียงแค่ท่านย่ารองแต่ในนามของกู่ป๋อเหวินเท่านั้นเอง แต่เรื่องที่จะทำอย่างไร ไม่ให้ครอบครัวของฝ่ายเจ้าสาวโวยวายต่างหากเรา จึงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างแท้จริง ขบวนเกี้ยวเจ้าสาวหยุดนิ่งอยู่หน้าประตูเมือง รอจนกระทั่งใกล้ถึงฤกษ์กราบไหว้ฟ้าดินอยู่แล้ว ทว่าเจ้าบ่าวก็ยังไม่ปรากฏตัวขึ้นมา เว่ยสู่เมิ่งคาดไม่ถึงว่ากระทั่งเจ้าบ่าวก็ยังรังเกียจองค์หญิงน้อยของราชวงศ์ก่อนเช่นกัน และเพื่อป้องกันความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้น ทันทีที่แน่ใจว่าไร้เงาของเจ้าบ่าวแน่นอน พิธีการกราบไหว้ฟ้าดินที่หน้าประตูเมืองก็ต้องถูกยกเลิกไป เรื่องนี้ครอบครัวของเจ้าสาวไม่ได้ติดใจอะไรทั้งสิ้น ผู้คนรอบข้างต่างพากันถกเถียงเรื่องนี้กันอยู่ตลอดเวลา บ้างก็พูดว่าองค์หญิงฝูสู้สู้ไม่ได้รับความเป็นธรรม บ้างก็บอกว่าตระกูลกู่ไม่ประสงค์ที่จะแต่งนางเข้าจวน ขบวนม้าที่บรรทุกกล่องไม้แดงเอาไว้บนหลัง เริ่มย่ำเท้าออกเดินนำหน้าขบวนเกี้ยวเจ้าสาว ตรงดิ่งไปทางทิศเหนือทันที ทิศนี้เป็นทิศที่จวนแม่ทัพตั้งอยู่นั่นเอง เมื่อขบวนเจ้าสาวเคลื่อนตัวผ่านไป ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้น ต่างพากันกรูออกมา บางคนเดินตามหลังขบวนไปยังหน้าประตูจวนตระกูลกู่ เพื่อรอดูเหตุการณ์ บางคนก็กลับที่พักของตัวเองไป พวกเขาส่วนหนึ่งนิยมชมชอบความครึกครื้น จึงไม่อยากพลาดเรื่องราวในตอนสำคัญ ฮูหยินเฒ่าใช้เส้นทางลัดเดินทางกลับจวน วันนี้ก่อนรุ่งสาง มีจดหมายนิรนามฉบับหนึ่งส่งมาถึงนาง ข้อความในนั้นเขียนด้วยลายมือหนักแน่นเอาไว้ว่า แม่ทัพใต้กูปอเหวิน หลังจากปราบกบฏพันเงาลงได้แล้ว เขาก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวจนกระทั่งตายไป ในตอนแรกฮูหยินเฒ่าคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไร้สาระ จึงไม่ได้ให้ความสนใจอย่างเป็นจริงเป็นจัง แต่ดูจากกล่องไม้แดงขนาดหนึ่งคนโอบบนหลังม้าของกูป่อเหวินเมื่อครู่นี้แล้ว ก็ยิ่งทำให้ข้อความในจดหมายฉบับนั้น เริ่มเป็นความจริง ม้าเหงื่อโลหิตของกู่ป๋อเหวินตัวนี้ ไม่เคยยอมให้ผู้ใดขึ้นขี่มาก่อน นอกจากผู้ที่เป็นเจ้าของมัน ของที่สามารถวางอยู่บนหลังของมันได้ เกรงว่าคงเป็นแค่เพียงเถ้ากระดูกของกู่ป๋อเหวินเท่านั้น ในที่สุดฮูหยินเฒ่าก็สามารถคลี่ยิ้มออกมาได้อย่างวางใจ เพราะหลานชายนอกไส้คนนี้เป็นหนามแหลมยอกอกของนางมาเนิ่นนาน จากนี้เป็นต้นไป จวนตระกูลกู่ก็จะตกเป็นของนางแค่เพียงคนเดียว กิจการทั้งหมดที่กู่ป๋อเหวินให้กุนซือเซียวเป็นผู้ดูแล ก็ต้องเป็นของนางทั้งหมดเช่นกัน ฮูหยินเฒ่าเฝ้ารอวันนี้เหมือนเนิ่นนาน นางอยากดูแลบัญชีทรัพย์สินทั้งหมดด้วยตัวเองจนแทบทนไม่ไหวอีกต่อไป ไว่สู่เมิ่งเองก็คิดได้ว่า เจ้าบ่าวของนางคงเหลือแค่เพียงชื่อเสียงกลับมา แม้ไม่ได้ลงจากเกี้ยว แต่ก็ได้ยินคนที่อยู่ด้านนอกพูดคุยกันว่า ม้าเหงื่อโลหิตของแม่ทัพใต้ไร้คนขี่ หญิงสาวก็รู้ได้ทันทีเลยว่า คงเกิดเหตุร้ายกับเขามากกว่าเรื่องดีแน่นอน เหตุการณ์เช่นนี้ถือได้ว่าเป็นผลดีต่อนาง ในที่สุดเว่ยซูเมิ่งก็สามารถวางใจ ภายใต้ผ้าคลุมหน้าสีแดงสด ริมฝีปากสีชาดก็คลี่ยิ้มออกมา ร่างกายที่เคยตึงเครียดก็เริ่มผ่อนคลายลง นางวางตัวตามสบายอยู่บนเกี้ยว ให้คนแบกหาม ทว่าเว่ยซูเมิ่งก็ไม่ได้ประมาทแต่อย่างใด ทุกครั้งเมื่อคลื่นลมสงบก็มักจะเกิดเรื่องราวที่ไม่คาดคิดขึ้นมา เมื่อขบวนม้าของท่านแม่ทัพใต้ และขบวนเจ้าสาวมาถึงหน้าประตูจวน ฮูหยินเฒ่าก็รออยู่แล้วที่นั่น กุนซือเซียวใช้พัดที่ทำจากใบเฟิง ปิดบังใบหน้าท่อนล่างของตนเอาไว้ ทำให้ไม่มีใครรู้ว่า เขากำลังยิ้มหยันออกมา เซียวหวนจงตวัดเท้าลงจากหลังม้าด้วยท่าทางที่นุ่มนวล ต่างจากทหารคนอื่นๆที่มีท่วงท่าดุดัน เหล่าทหารที่ติดตามขบวนท่านแม่ทัพใต้กลับมา ล้วนเป็นทหารคนสนิทของกู่ป๋อเหวินทั้งสิ้น เมื่อเห็นว่าทุกคนลงจากหลังม้าเรียบร้อยแล้ว กุนซือเซียวก็เก็บพัดใบเฟิงเข้าไปในอกเสื้อทันที ชายหนุ่มเดินอย่างสงบตรงไปยังม้าเหงื่อโลหิต ด้วยท่าทางของบุรุษชาติทหาร ทำให้ยิ่งดูก็ยิ่งทรงพลัง เขาคำนับให้กับกล่องไม้แดงอย่างเต็มพิธีการ แล้วนำมันลงมา เซียวหวนจงรอจนกระทั่งเจ้าสาวถูกประคองลงมาจากเกี้ยวแล้ว ทั้งหมดจึงเดินเข้าไปในจวนพร้อมกัน ชาวบ้านที่เดินตามมาเพื่อรอชมความครื้นเครงต่างพากันถอนหายใจออกมา หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาทั้งหมดก็ได้แยกย้ายกันไปทำงานของตนทันที ตลอดเส้นทางตั้งแต่หน้าประตูจวนจนถึงโถงกลาง เว่ยสู่เมิงยอมให้นางกำนัลทั้งคู่ของตนประคองนางเดินเข้ามา เนื่องจากมีผ้าคลุมหน้าปิดอยู่ทำให้เว่ยสู่เมิงมองเห็นอะไรได้ไม่มากนัก นอกจากรองเท้าที่ตัดเย็บมาจากหนังสัตว์อย่างดีคู่หนึ่งเท่านั้น นี่เป็นรองเท้าของกุนซือเซียวที่เดินนำหน้านางอยู่นั่นเอง ฝีเท้าบางเบาดุจเหยียบย่ำบนเมฆา เว่ยสู่เมิงคิดในใจ ผู้ที่มีฝีเท้าเช่นนี้ได้ในชาติก่อน คนที่นางรู้จักมีเพียงแค่สองคนเท่านั้น คนแรกคือผู้เฒ่ากู่ซุยที่ถูกนางนำไปซ่อนตัวเอาไว้ ส่วนอีกคนก็คือหวังหลวนฮวาน น้องชายบุญธรรมอีกคนของนางนั่นเอง เมื่อพูดถึงน้องชายบุญธรรมคนนี้ เว่ยสู่เมิงก็คิดอะไรขึ้นมาได้ หวังหลวนฮวานเป็นคนพูดน้อย และชอบแสดงออกด้วยการกระทำ เขาเป็นน้องชายฝาแฝดของหวังหลวนเลอ และเป็นผู้ฝึกตนสายกระบี่เหมือนกับหวังเผิงอี ชาติก่อน เขาจึงไม่ได้สนิทกับนาง เว่ยซูเมิงจะทำอะไรวู่วามในตอนนี้ไม่ได้ทั้งสิ้น สมรสพระราชทานในครั้งนี้คล้ายกับว่าจะเป็นเรื่องที่ดีต่อนางเป็นอย่างมาก เพราะหลังจากนี้ไปเว่ยซูเมิงก็สามารถฝึกตนอยู่ในจวนแม่ทัพใต้ได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมาแอบมอง หรือคิดว่าตัวเองแปลกไป สำหรับนางกำนัลทั้งสองคน เว่ยซูเมิงกำลังหาวิธีกำจัดพวกนางออกไป คนหนึ่งเป็นสายลับของรัชทายาทแคว้นปี้เฉิน อีกทั้งยังมีวรยุทธ์ เว่ยซูเมิงจึงต้องระมัดระวังในการลงมือ ส่วนอีกคนเป็นคนของท่านอ๋องหก ความจริงแล้วเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์มากนัก เรื่องที่เหลียนฮวาเป็นหนอนบ่อนไส้ เว่ยซูเมิงเพิ่งทราบได้ไม่นาน เหลียนฮวากับเซียวอวินเฟย นัดเจอกันในทุกๆสิบห้าวัน หลังจากเที่ยงคืนไปแล้ว ท่านอ๋องหกจะใช้วิชาตัวเบาแฝงเข้ามาในจวนราชครู เมื่อมาถึงหลังจากแน่ใจแล้วว่า ตัวเองสามารถใช้กำยาลืมสติทำให้องค์หญิงฝูสู้สู้กับหงจินนอนหลับสนิทได้แล้ว ท่านอ๋องหกก็ผลักประตูห้องของเหลียนฮวาเข้าไป นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เซียวอวินเฟยกระทำการเช่นนี้ เขาจึงได้ลดความระมัดระวังตัวลง เมื่อประตูห้องถูกปิดลง พวกเขาก็แลกเปลี่ยนข่าวสารกัน เว่ยซูเมิงที่แกล้งทำเป็นหมดสติ ก่อนที่จะใช้พลังปราณสร้างลูกไฟเย็นเป็นดอกมู่ตาลขึ้นมา หญิงสาวใช้มันเป็นพาหนะลอยขึ้นไปบนหลังคาเรือน เว่ยซูเมิงใช้มือข้างหนึ่งเลิกแผ่นกระเบื้องออกอย่างแผ่วเบา เพื่อมองดูเหตุการณ์ในนั้น พวกเขานั่งใกล้กันมาก ในที่สุดมือข้างหนึ่งของเหลียนฮวาก็ถูกส่งออกไป ทันทีที่มือของนางสัมผัสถูกใบหน้าของท่านอ๋องหก รูปร่างหน้าตาของนางก็เปลี่ยนไปทันที เหตุการณ์พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินหลังจากนี้เป็นต้นไป ก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรให้มากความ พวกเขากระทำเรื่องที่น่าอายกันอยู่บนโต๊ะกลางห้อง ในขณะที่มีหงจินนอนหมดสติอยู่บนเตียงใกล้ๆกัน มารไร้ลักษณ์ ไวซูเมิงพึมพำออกมา กระนั้นภาพของเซียวอวินเฟยที่เป็นผู้ถูกกระทำก็ทำให้นางต้องเบือนหน้าหนีไป เมื่อเวลาผ่านพ้นไป ดวงจันทร์ก็ลอยสูงขึ้น ท้องฟ้าประดับด้วยมวลหมู่ดาว ไวซูเมิงที่กำลังแหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้าพลางก้มหน้าลงมา นางคิดเอาไว้แล้วว่า บุรุษด้วยกันมีหรือที่จะพอแค่เพียงครั้งเดียว ไวซูเมิงเพิ่งรู้ว่ามารไร้ลักษณ์สามารถเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์อสูรได้เช่นเดียวกัน นางมองดูพยัคฆ์หัวมังกรที่กำลังร่วมสมสู่กับมนุษย์ด้วยความสังเวชใจ สัตว์อสูรตนนี้ช่างมีเรี่ยวแรงมากมายเสียจริง ซ้ำยังไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยและเอาแต่ใจตนเอง ในที่สุดท่านอ๋องหกก็ต้านทานไม่ไหว ชายหนุ่มจึงได้ซบใบหน้าอันงดงามของตนลงไปบนโต๊ะกลางห้อง ก่อนที่ส่งเสียงร้องครวญครางออกมา เขานอนคว่ำหน้าให้มารไร้ลักษณ์กระทำการหยาบช้าได้ตามความพอใจ ประเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นบุรุษ ประเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นสัตว์อสูรสลับกันไปมา เหตุการณ์นี้เว่ยซูเมิ่งเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก นางย่อมต้องศึกษาเอาไว้ให้ดี เอ๊ะ ร่างโปร่งสูงที่ยังไม่ได้สติของหงจิน ถูกมารไร้ลักษณ์กระชากตัวขึ้นมา เพื่อส่งต่อให้กับท่านอ๋องหก ทำให้เว่ยซูเมิ่งรู้สึกตกใจ ข้าจะสอนเจ้าเองว่าอะไรคือสตรี มารไร้ลักษณ์ตนนี้ สอนเซียวอวินเฟยที่แทบจะหมดเรี่ยวแรงไปกับความอิ่มเอม ให้ลิ้มรสความสุขระหว่างบุรุษกับสตรีไปพร้อมๆกัน ผู้สอนก็ย่อมต้องสาธิตให้ผู้เรียนได้เห็นก่อนเป็นเรื่องธรรมดา ข้างฝั่งผู้เรียน แม้ตอนแรกเขาจะมีสีหน้าไม่ค่อยพอใจ แต่เมื่อถูกภาพการสาธิตให้ดูนานเข้า เขาก็เริ่มปฏิบัติตาม ถึงตอนนี้เว่ยซูเมิ่งก็ได้แต่ปิดกระเบื้องหลังคาลง และยอมถอยกลับไป สองบุรุษที่รังแกหนึ่งสตรีอยู่ในยามนี้ มีอะไรให้น่าดูกัน แดนหงซานแห่งนี้มีเรื่องน่าประหลาดมากมายเสียจริง